โอ้โหสวัสดีก่อนพิธีกร เขาเรียกว่าตั้งแต่ของปีใหม่สวัสดีปีใหม่กันทุกคนก่อนอย่างแร
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก อ่าสดใสกันเหลือเกินปีใหม่ มีอะไรมาเชิญชวนกันคะอ่ะแนะนำตัวก่อน
ค่ะก็สวัสดีค่ะมายอาทิตยาค่ะหรือว่า Mind โฟร์ อีฟ รับบทเป็นแม่นาคค่ะ
อ่า
สวัสดีครับเจ็ท atlas นะครับเป็นเอ่อร้องประกอบละครครับเพลงแม่นาคชื่อเพลงให้ฟ้าดินเป็นพยานครับผม
นะคะ
สวัสดีค่ะนิก้านิก้าฮอลแมนค่ะร้องเพลงประกอบละคร นางนาคค่ะเอ่อเพลงให้ฟ้าดินเป็นพยานค่ะ
สวัสดีค่ะอายกุณรีนะคะหรือว่าอายเพลงเอกค่ะร้องเพลงประกอบละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงค่ะชื่อว่าเพลงหนึ่งราตรีค่ะ
ครับผมโบ๊ทปรัชญาครับผมโบ๊ทเอ่อโบ๊ทเพลงเอกครับร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับผมรอยยิ้มเธอในยามเช้าครับ
อืมเรื่องนี้นี่เรื่องไหนกันเนี่ย
อะไรนะคะ
เนาะเรื่องละครเรื่อง
นางนาคสะใภ้
นางนาค
พระโขนง
พระโขนงค่ะ
หรือที่คนเข้าใจก็คือ
แม่นาค
แม่นาค
แม่นาคนั่นเองเนาะอ่ะเรื่องราวพูดถึงถามนางเอกของเรื่องก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้จะแตกต่างจากแม่นาคเวอร์ชั่นอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
ถ้าถามสิ่งที่แตกต่างเลยแล้วก็โดดเด่นมากๆในเวอร์ชันนี้คือเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของพี่มากและแม่นาคในตอนที่ยังเป็นคนด้วยค่ะเราจะเห็นความสัมพันธ์ของเขาสองคนตั้งแต่ตอนที่เขาเจอกันตอนที่เขาเริ่มมีความสัมพันธ์กันแล้วก็เห็นความเข้มข้นของความรักสองคนนี้เนี่ยว่ามันเป็นมายังไงแล้วอะไรที่นำไปสู่สิ่งที่ทำให้แม่นาคกลายเป็นผีที่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันค่ะ
อื
อืม
มอีฟเคยดูไหมลูก
ค่ะ
เคยดูไหมเราเคยดูไหมคะ
เคยค่ะ เคยดูเวอร์ชั่นพี่สายเวอร์ชันที่เป็นหนังอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเวอร์ชันที่เป็นหนังผีมากๆเลยค่ะก็คือเวอร์ชันนั้นน่ากลัวมาก <laughs> พี่น่ากลัวมาก
น่ากลัว
ค่ะ
สมัยยัง
มาก
ใช
เด็กๆอยู่เลยนะ
่
ของเราจะ
คะน่ากลัวมาก
ของเราจะน่ากลัวขนาดนั้นไหมคะ
ของเราเรียกว่า ครบรสชาติค่ะเรามีทั้งแบบเอ้ยโรแมนติกนะ
อืม
comedy หรือว่าแบบจะแบบดราม่าหนักๆแล้วก็มีค่ะค่อนข้างจะแบบครบรสเลยเรื่องนี้อืม
ถ่ายเสร็จกันหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วใช่จะ on air แล้วค่ะ
on air เมื่อไหร่คะ
วันที่ สิบหก มกราคมนี้ทุกคนอีกครั้งนะคะ สิบหกมกราคมนี้
สิบหกมกราคมนี้ครับ
เก่งอะ
เอาวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวเราพาเพื่อนๆที่เป็นนักร้อง
ใช่ค่ะ
ที่ร้องประกอบเพลงนี้กันมาด้วยอ่ะใครร้องเพลงอะไรกันบ้างนะคะตะกี้
เริ่มจาก
ทางไหนดี
ทางไหนดีอะทางนี้ก่อนเป็นเพลง
ก็ได้ค่ะเป็นเพลงคู่ก่อน
ใช่ครับเออคือเราสองคนก็ร้องเพลงเพลงคู่
เพลงคู่ค่ะ
ค่ะ
เป็นชื่อเพลง
ให้ฟ้าดินเป็นพยานค่ะ
ให้ฟ้าดินเป็นพยานใช่ครับแล้วก็
มันจะเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
ก็จะเป็นเหมือนเพลงที่เหมือนอธิบายถึงในในเรื่องของเอ่อความรักของทั้งพี่มากและแม่นาคแบบความรักมากๆที่อยากจะพิสูจน์ให้ผู้คนได้เห็นว่าความรักของเรามันคือรักแท้นะแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะรักกันไปตลอดกาลอะไรอย่างนี้
ความรัก ใช่ค่ะ ตลอด ใช่ค่ะ
ยากไหมเอ่ย
อื
ก็ก็ยากนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ร้องเพลงประกอบละครอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแล้วยิ่งเป็นเพลงของแม่นาคด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากสื่อสารมันออกมาให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เป็นเพลงรักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ม
อืม
อืมตอนที่เขาให้โจทย์ว่าเออนี่ต้องร้องเพลงประกอบละครเพลงนี้นะตอนนั้น ต้องไปศึกษาต้องไปดูต้องไปอะไรบ้างไหมคะ
อ่า
อ่าถ้าถ้าสำหรับผมคือได้มีประสบการณ์แบบดูเรื่องราวเกี่ยวกับแม่นาคมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยที่เป็นเอ่อละครเวทีเป็นหนังเป็นอะไรมากมายอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเข้าใจตัวเรื่องได้พอสมควรครับแล้วก็ พอได้โจทย์เพลงมาแล้วก็ไปไปอ่านตัวเนื้อเพลงแล้วก็พยายามจะ relate ให้ได้ทั้งกับตัวแม่นาคเองและกับชีวิตเราเองด้วยเพื่อที่จะเวลาเราจะถ่ายทอดมันออกมาผ่านบทเพลงเนี่ยมันจะได้ดูดูสมจริงมากขึ้นครับสำหรับผมแล้ว
อืม
อืมอย่างเพลงเนี้ยมันจะออกมาช่วงไหนของเรื่องหัวเรื่องท้ายเรื่องกลางเรื่องหรือว่ายังไง
คิด
หรือ
ช่วง
ว่า
เท่า
แรกๆเลย
หัวนะจะน่าจะเป็นช่วงแรกๆค่ะ
น่าจะหัวหัว ตอนแต่งงานปะ
ใช่ตอนแต่งงาน
ตอนที่เขาแบบแต่งงาน
ซีนซีนที่มีความสุขค่ะ
เออซีนที่ซีนที่ happy
<laughs> ซีนที่แบบเออซีนที่ happy ซีนที่แบบเล่าถึงความรักอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเพลงนี้ขึ้นมาอืมประมาณนั้น
อืม ประมาณนั้นอ่ะต่อไปค่ะเพลงที่สอง
งั้นงั้นข้ามไปที่ผมเลยผมต่อเนื่อง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ ผมต่อผมต่อ
ได้มีไทม์ไลน์มีไทม์ไลน์มีไทม์ไลน์
อ่าเป็นไทม์ไลน์เป็นไงนี่เขาศึกษามาแล้วนะคะ
อันนี้แต่งงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของผมรอยยิ้มเธอในยามเช้าคือคือแบบ เขารักกันแบบ มากแล้วอะกำลังคลั่งรักกันเลยอะอ่า ก็เลยต้องเป็นเพลงนี้ครับเพราะว่า
ครับ
เป็นตัวแทนของพี่มากครับสำหรับเพลงนี้ก็คือความแบบ ผมเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาไทยที่นอกจากคำว่าคลั่งรักมันคือความปลื้มในภรรยาตัวเองอะ
อื
อืม
ม
มันคือแบบอยากที่จะตื่นมาพบเจอกันในตอนเช้าแล้วก็แบบนางนาคนี่เขาเหมือนเป็นเอ่อเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าอ่ะ
อืม
มันคือให้ความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่หมายถึงนางนาค
เดี๋ยว
อ่า
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมดู
อ๋อนางเอก
เนี่ยดูอบอุ่นไหมดูแบบดูน่ารักมากเลยสำหรับรอยยิ้มเธอในยามเช้าครับก็เดี๋ยวเราจะมาฟังตอนความเข้มข้นความน่ากลัวต้องเป็นคนนี้แล้วครับ
โอ้โอ้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
อ่า
อ๋อยัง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 
ทางนี้ก่อน
คนนี้คนนี้ก่อนค่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ใช่ไหมเฮ้ยอ๋อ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 อ่ามีไทม์ไลน์มีไทม์ไลน์
อันนี้ก่อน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 
ยอมไม่ได้นะคะ
อ่าอ่า
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ค่ะนะคะ
หน่อยอ่ะจ้า
ค่ะก็รับบทเป็นแม่นาคแล้วก็ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็คือชื่อเพลงว่าวันแรกของวันที่เหลือค่ะ original original เนี่ยเป็นของ โฟร์อีฟ ก็คือเป็นของวงหนูเองแต่ว่าเอ่อตอนนี้เราเอาเพลงวันแรกของวันที่เหลือเนี่ยมาตีความใหม่แล้วก็ทำให้มันให้มันมีความไทยมากขึ้นมีความเรียกว่าอะไรอะเอ่อมีความ deep ในในดนตรีหนูจะพูดว่ายังไงดี นั่นแหละค่ะประมาณนั้น
นั่นแหละเออใช่ถูกต้อง
<laughs> นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะส่วนเนื้อหาของเพลงอ่ะมันคือการเล่าว่าวันแรกของวันที่เหลือคือการที่ตัวแม่นาค ที่เขา ใกล้จะหมดเวลาของเขาแล้วนะแต่ว่าเขายังคงอยากจะรักพี่มากอยากจะรักคนคนนี้
อืม
วันแรกของวันที่เหลือสำหรับแม่นาคในเวอร์ชันนี้คือจริงๆแล้วมันไม่เหลือแล้วค่ะแต่ว่าเขายังอยากจะรักผู้ชายคนนี้อยู่อืม
มันก็มีความเศร้าๆ
ใช่มีความเศร้าอันนี้เริ่มเริ่มเศร้าแล้วนี่ happy happy มาก
อ่า happy มาก
อ่ะเริ่มเริ่มเศร้า
เริ่ม
เริ่มแล้วเริ่ม
แล้ว นี่ค่ะของจริง
และช่วงเวลาแห่งความสุขก็ได้หมดลงแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ก็คือมาถึงเพลงสุดท้ายนะคะ ก็คือเพลงหนึ่งราตรีค่ะ เพลงของไอเองนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของแม่นาคได้ได้ดีที่สุดเลยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างหนึ่งราตรีนี่หมายถึงหนึ่งคืนที่ยังเหลืออยู่อะค่ะ ว่าเขาจะทำอะไรกันใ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 นบทเพลงนี้จะเล่าหมดเลยว่าหนึ่งราตรีที่เหลืออยู่เนี่ยแม่นาคจะทำอะไรกับพี่มากบ้าง ฟังเพลงนี้ฟังเพลงนี้จบแล้วก็จะเข้าใจความเป็นแม่นาคเลยว่าเขารู้สึกยังไง เขาอาจจะไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้น
อืม
มุมน่าสงสารก็มี
ช่วงเวลาสุดท้ายอะเนาะอืมใช่ค่ะร้องไห้เยอะมากเลยนะคะละครเรื่องนี้
ร้องไห้
อ่ะอย่างเพลงสุดท้ายเราต้องใส่อารมณ์มันขนาดไหน
โอ้
อื้อหือเพลงนี้เพลงนี้มีหลายอารมณ์มากเลยค่ะ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นการอย่างที่อย่างที่มายบอกว่าเป็นเป็นความรู้สึกมีความสุขที่หลอกตัวเอง ว่าไม่อยากไม่เขาไม่อยากจะเชื่อว่ามันมันเป็นคืนสุดท้ายเขาก็เลยพยายามหลอกตัวเองให้มีความสุข แต่ความจริงแล้วพอมาช่วงท้ายๆเพลงเนี่ยจะเริ่มเป็น part ที่ต้องยอมรับความจริงว่าเราจะไม่ได้อยู่กับเขาอีกแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ เพลงนี้ก็จะมีความยากมากในการที่จะต้องดึงอารมณ์ออกมาให้เข้าถึงความเป็นแม่นาคมากที่สุดอะค่ะ
อืม
โอ้ซึ่งตอนนั้นก็ต้องดุเดือดมากใช่ไหมคะกับเพลงของเรา
จะบอกว่าตอนไออัดไอร้องไห้ด้วยค่ะ ร้องไห้แบบเพราะว่าเราพยายามที่จะเข้าใจเขามากๆขึ้นจนเรารู้สึกว่าเราเข้าไปเป็นเขาเลยอะค่ะ แล้วจนตอนอัดที่ร้องไห้ก็เลยต้องต้องจนจนเสียงเสียงร้องไม่ได้แล้วก็เลยต้องออกมาคามตัวเองลงนิดนึงค่ะ
ยังไม่ได้ อืม
แต่สุดแน่นอนค่ะ อยากให้ฟัง
อืมแสดงว่าเพลงนี้ถึงไม่ได้แสดงกันเองแต่ก็สุดทุกทาง
อยากอยากไปเล่นแทน <laughs> เข้าใจมากอยากไปเล่นแทนน้องไมค์เลย แต่ว่า
เออ
น้องสุดแล้วค่ะ
น้องสุดแล้ว
<laughs> น้องสุดแล้ว
ค่ะจริงๆก็คือเราก็จะได้ฟังเพลงทั้งสามเพลงเนี่ยตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้วเนาะมันจะขึ้นมาในจังหวะ
ค่ะอ๋อจริงๆก็
สี่
มีจริงๆมีทั้งหมดห้าเพลงค่ะจริงๆมีอีกเพลงหนึ่งด้วยแต่ว่าเออเป็นชื่อเพลงเร็วก็ยอมค่ะของพี่พี่ขนมจีนใช่พี่พี่ขนมจีนร้องค่ะ
ห้าเพลงมีเพลงของพี่ขนมจีน อ่า มีความสุขไปแล้ว มีความสุขมาก
สุขมาก
เริ่มเศร้า
พี่ ใช่ชอบ
เศร้าพี่ขนมจีนจะเป็นบทนางร้าย
ใช่
โหดไปเลย
ครบรส
ใช่ค่ะอย่างที่บอกเลยว่าเร็วก็ยอมมันคือแบบเล่าอีกมุมหนึ่งว่าในมุมมองที่เราเลวหรือถูกใครตาหน้าว่าเลวมันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
คือตลอดทั้งเรื่องในจังหวะของในเพลงเพลงเขาเรียกอะไรในจังหวะที่ซีนซีนหวานก็จะได้ฟังเพลงนู้นเพลงนี้อะไรแบบนี้ไปทั้งเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเรามีเพลงให้ฟังเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายรสชาติเนาะเราก็ต้องแบบเลือกเพลงที่ตอบโจทย์แต่ละซีนด้วย
อ่า อ่าต้องบอกว่าเพลงประกอบละครส่วนใหญ่จะปังหมดเลยเราคาดหวังไหมคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
หันหาเพื่อนเลย
ค่ะก็ก็ตั้งใจแหละค่ะพวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดก็คิดว่าถ้าสมมติการที่มีเพลงประกอบแล้วมันจะทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจเรื่องราวได้มากขึ้นหรือว่าอินกับละครหรือบทบาทตัวละครได้มากขึ้นเนี่ยพวกเราก็ยินดีค่ะอืม
จริงๆเพลงมันจะปล่อยมาก่อนที่ละคจะ
อืม
on คะ
เอ่อมีเพลงอันนี้ปล่อยอันนี้ปล่อยไปแล้ว
เพลงนี้ เพิ่งเพิ่งเราเพิ่งปล่อยวันนี้ค่ะ
ครับผม
เอ่อทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ตัวเพลงในสตรีมมิ่งต่างๆค่ะ ก็สามารถฟังได้
ใช่แล้วก็มีของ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 มายค่ะ ที่เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มกราคมนี้ก็คือจะปล่อยเพลงวันแรกของวันที่เหลือค่ะ ของพี่โบ๊ท
ก็ของโบ๊ทก็จะเป็นวันที่แปดครับแปดนี้ครับผม วันอาทิตย์หน้า
อันนี้ก่อน
ใช่ครับก่อนแล้วของโบ๊ทใช่ครับ
ตามไทม์ไลน์ค่ะ
ตามไทม์ไลน์ใช่ครับ
ของไอมาช้าสุดเลยค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นวันวาเลนไทน์แต่เราปล่อยเพลงเศร้า
ของพี่ขนมจีนก็คือจะตามมาติด
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นแบบนั้น
ช่วงเวลาใกล้ๆกันค่ะ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าเราคาดหวังเพลงอยู่แล้ว
ค่ะคาดหวังค่ะ
คือมันใช้มันใช้ได้ทุกอารมณ์ของความรักเลยเนาะไม่ใช่เฉพาะในละครเรื่องนี้เนาะ
ใช่
อืมเอามาที่อันนี้ก่อนเพิ่งได้เปิดมาเป็นไงบ้างคะถูกใจเราไหมคะ
ครับ โอ้ถูกใจครับจริงๆจริงๆชอบจริง ๆ ชอบตั้งแต่ได้ฟัง demo แล้วเพราะรู้สึกว่าด้วยตัวเนื้อเพลงทำนองหรือหรือหรือคำต่างๆ ที่ได้ถูกใช้ในเพลงนี้ ผมรู้สึกว่ามันสละสลวยมากครับแล้วก็
มันดีมาก
แบบชอบชอบครับ
ตะกี้เราเกริ่นไปว่าอะไรนะใครของเพลงใครนะคะที่ว่ามีให้กี่คำ
นี่
เอาล่ะ
เคยแล้ว
เอาล่ะ
ให้ฟ้าดินเป็นพยานมีคำว่าให้กี่คำคะ
เริ่มค่ะ
แค่แค่ท่อนฮุกหรือว่าทั้งทั้งหมด
โอ้โห
ใช่น่าน่าจะมีแค่ท่อนฮุกท่อนส่วนตัวท่อนฮุกมีสามใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราดูกัน
ทั้งหมดเหรอ สามคำ
มีสามฮุกก็เก้า
มีแค่นั้นนะ
เอางี้ดีกว่าร้องให้ฟังกันดีกว่า
อ่า
เป็นเดี๋ยวให้คนดูนับเอง
อ่ะเดี๋ยวให้คนดูนับนะคะ ช่วยกันนับนะคะ
เอาตั้งแต่
ท่อนฮุกนะคะโอเคท่อนฮุก
ได้
นี่ก็ได้นะท่อนนี้เนี่ยท่อน pre-hook อะ
Bridge
pre-hook อะ
อ๋อ pre-hook
ตื้อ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 
เธอเท่านั้น
เออไหม
โอเค
เพราะมันก่อน
โอเคได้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 
โอเคครับอ่าเธอเท่านั้นใช่ไหมเอา
คุยกันเอง
ครับ
ห้าสี่สามสองเริ่มค่ะ
ต้องรอก่อนใช่
เธอเท่านั้น
เธอเท่านั้น
ที่จะรั
ที่จะรัก
ก ต่อยคนร้อยพันมากีดกัน แค่ขอให้เราอยู่เคียงคู่กันไป ต่อจากนี้
ยังไม่มีให้เลยนะ
ให้ฟ้าดินเป็นพยาน ให้สองเราได้คู่กัน
ให้เราได้คู่
แม้ความตายไม่อาจพรากจากกัน
ไม่ขอไปไกลจากเธอ จะเฝ้ารอเธอตรงนี้
ฉันอยู่ตรงนี้
อยู่กันจนชั่วนิรันดร์แบบนี้ไปตล ดกัน
อ่ะสรุปมีสามใช่ไหม
เอา
สามสามแหละ
เอาค่ะเราก็ต้องไปกันให้สุดเอามาทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทาง
อ่าไป
นี
นี้
อ่า
่
เขาสุขแล้วนะเราต้องสุขกว่า
โปรดตั้งใจฟังให้เพราะนะครับ ทำไมดูทุกคนดูตั้งใจฟังเพลงนี้จัง
เอามีความสุขเนาะ
คาดหวังคาดหวัง
รอยยิ้มเธอในยามเช้าครับ
ครับ
อ่า เธอคือความงดงามของยามเช้า คือเรื่องราวต่อเติมจากฝัน เธอคือความรักและความผูกพัน คือดอกไม้ เบ่งบานในหัวใจ ครับผมตอนนี้ก็กี่ตอนนี้น่าจะเป็นแสนวิวแล้วนะครับเพลงแรก ที่เพิ่งปล่อยเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวลองอย่าลืมเปิดฟังกันนะครับอ่ะบทเพลงที่สามทำลายที่สามนะฮะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
วันแรกของวันที่เหลือค่ะ
อ่า
เวอร์ชันแม่นาค
เดี๋ยวลงเวอร์ชันละ
เดี๋ยวลงเวอร์ชันเดี๋ยวลงเวอร์ชัน ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อ รักเธอ จะทำให้ฉันคู่ควรกับรักของเธอ จะกี่พรุ่งนี้ อยู่ตรงนี้ นะเธอ จะนานแค่ไหนก็รักเพียงเธอ
สุด
แล้วแบบต้องขอรีนิดนึงกับเวอร์เวอร์ชันไหนนะ
หลงเวอร์ชัน
หลงเวอร์ชันอ่ะพี่ไอค่ะ
อ่ะค่ะ
อันนี้ก็เพลงเศร้าสุดเลยนะคะหนึ่งราตรีค่ะ จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ ขออยู่ข้างเธอในยามที่เธอ นิทรา จะไม่รบกวนขอเพียงแค่ได้เห็นหน้า ก่อนจะจากลาขอจำภาพเธอเอาไว้ พอห่วง <laughs> ห่วงค่ะ
ห่วงห่วงแล้วเวอร์ชันพี่ขนมจีนเนี่ยพอจะร้องกันได้ไหม
ห่วงเพลง
เอออันนี้
อันนี้ต้องรอพี่เขามาร้องเอง
ต้องรอพี่ขนมจีนร้องเอง
เรียกริ้นพันกันเลย
เรพารอย
อ่ะสุดท้ายค่ะให้ฝากไปชมละครเรื่องนี้กัน ทางช่องทางไหนบ้างเวลาอะไรวันอะไรค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเป็นตัวแทนเลยนะคะ ฝากละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงค่ะ on air ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ค่ะ และสามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
และเพลงของพวกเราทั้งสามคนไอ้ทั้งห้าคน
ใช่สำหรับเพลงพวกเราทั้งห้าคนก็
ฮะ
เอ่อ
วันที่ on ไปแล้ว
อ๋อ on ไปแล้วนะคะตอนนี้ทาง
ใช่ครับ
ช่องทาง YouTube
จริงๆ ทุกทุกทุก streaming platform
ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
เออทุก streaming platform ใช่ค่ะ
ครับผม สามารถรับฟังได้รับชมได้ผ่าน YouTube ผ่านเอ่อ Workpoint Series ด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
ค่ะ
ผมขอผมขอจบได้ไหม
ได้เลย
ได้ได้ได้ค่ะ
อยากให้ชมจริงๆครับละครเรื่องนี้สังเกตนะครับเพลงประกอบละครห้าเพลงเลย
ใช่
อยากจะให้แบบอยากจะให้เห็นถึงความตั้งใจของทาง Workpoint แล้วก็พวกเรานะที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็นี่เลยนางเอกครับเขาทุกคนทุกคนคือตั้งใจมาก คือดูจากเพลงก็รู้แล้วว่าตั้งห้าเพลงทั้งครบรถเลยอย่างที่ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนได้ได้ยินไปอยากให้ชมครับเวอร์ชันนี้พิเศษแน่นอนนางนาคสะใภ้พระโขนงสองพันยี่สิบสาม
เอ้ย
สนุกแน่นอน
อืมโอเคค่ะวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีอะไรจะฝากอีกหรือเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะ
หายใจเข้าลึกๆไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะโอเคค่ะนั้นบ๊ายบายเนาะ
ค่ะก็ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ